สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมารีวิวที่พักนะคะ ชื่อรุ่งนภาโฮมสเตย์นะคะ อยู่ จังหวัดสระบุรีตำบลชะอมค่ะวันนี้เรามากับเพื่อนๆนะคะ ตอนนี้เวลาประมาณ9:46นะคะ แดดเริ่มออกแล้ว วันนี้เราตื่นกันเวลา6โมงนะคะ แล้วก็อาบน้ำแต่งตัว อันนี้หล่อสุดในทีมนะคะ ชื่อคุณฟุก นามอะไรประตูแดงเหรอคะ คุณฟุกประตูแดง <laughs> เดี๋ยวเราจะไปดูถ้ำกลางลำธารนะคะ เราได้ห้องพักแล้วก็รวมถึงอ่างจากุซซี่ของเรานะคะ อันนี้เด็กน้อยกำลังแปรงฟันตอนเช้าอยู่ <laughs> ตื่นมาตั้งแต่6โมงไม่ทำอะไรเลยไม่แปรงฟันไม่อาบน้ำนะคะ <laughs> ห้องพักนะคะ คืนวันเสาร์ แล้วก็ที่พักประมาณบ่ายโมง ห้องพักจะอยู่ที่ 1,999 บาท วันนี้เราจองไว้ทั้งหมด6แคมป์นะคะทุกคน แล้วนี่ก็จะเป็นวิวบรรยากาศ รวมถึงราวตากผ้าของเรา <laughs> ที่เรา อย่าดูเลยอายเขาตัดภาพนะคะ ตัดภาพไปที่ห้องพักของเราดีกว่า ตอนแรกนะคะ เราคิดว่าห้องพักของเราอ่ะ จะร้อนแน่เลย เพราะว่าคิดว่ามีแค่พัดลม แต่ว่าสรุปแล้วก็คือแบบสบายมากค่ะทุกคนเตียงก็นุ่มนะคะ ท่าดาม ก็คือจะเป็น2เตียงเขาให้พักได้ถึง4คนนะคะ แบ่งเป็นคนละ2ก็หาร2ครอบครัวได้นะตกคนละ500 บาท นี่ค่ะ ที่นอนนุ่มมาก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 แล้วก็จะมี เขาเรียกอะไรอะ แอร์เคลื่อนที่ เย็นมากนะคะนอนสบายอาจจะไม่ได้เย็นเจี๊ยบเหมือนห้องแอร์แต่ว่า เหมาะกับบรรยากาศพักผ่อนแบบริม น้ำตกริมคลองมากเลย อันนี้ก็จะเป็นอ่างของเรานะคะทุกคน เราตั้งใจว่าเราจะลงอ่างคืนนี้นะคะ เราตั้งใจว่าเราจะลงอ่างกับสามีเมื่อคืน แต่ว่าน้ำไม่เป็นใจน้ำไม่ไหลเลยค่ะ ก็เลยอดนะคะ <sighs> อากาศดีมากค่ะตอนเช้า ขาดกาแฟนะคะ เราทำกาแฟหกแล้วเมื่อกี้นะคะ แก้วหนึ่งเดินไปเตะทิ้งเลยค่ะ แล้วก็จะมีน้องไก่นะคะ วิ่งไล่กันกุ๊กกุ๊กตัวผู้ตัวเมียอยู่นะคะ กลางป่ากลางเขา ตรงนั้นไม่ลึกเท่าไหร่นะคะ ให้เด็กน้อยไปกระโดดได้ แล้วก็ห้องน้ำจะเป็นห้องน้ำรวมค่ะทุกคน ห้องน้ำรวมแต่ก็ไม่มีเครื่องปรับน้ำอุ่นนะคะ ก็จะเย็นๆหน่อยค่ะ ช่วงนี้ เดือนพฤศจิกายน อันนั้นเป็นอ่างของเพื่อนนะคะ ใหญ่มาก อ่างแต่ละขนาดจะไม่เหมือนกัน แล้วแต่ใครจะเลือกที่พักเอาเลือกไซส์เลือกขนาดเอาเองนะคะ พอหรือยังคะ เดี๋ยวไปดูอ่างจากุซซี่นะคะ ไปดูอ่างจากุซซี่ของเพื่อนนะคะ อันนี้ไซส์เล็กหน่อย อ่างไซส์เล็ก แล้วแต่ขนาด แล้วแต่ขนาด แล้วแต่ห้อง อันนี้จะเป็นไซส์ใหญ่ อันนั้นลงอ่างยังคะเมื่อคืน เมื่อคืนได้ลงอ่างไหมคะ ไม่ได้ลงอ่างเหรอ ลงที่นอนอย่างเดียว กิ้วกิ้ว <laughs> ได้น้องจะอมไหมคะ อันนี้ครอบครัวที่สาม ครอบครัวที่สี่ ครอบครัวที่ห้า
ที่นอนนุ่ม
ที่นอนสูบวิญญาณ แต่ว่าอ่างอันนั้นมันจะใส่น้ำไปแล้วมันจะไม่อยู่นะน้ำมันจะไหลออก แล้วแต่ห้องที่เลือกเอา
ไม่มันมีจุกไง
ถ้าเราหมุนปิดไม่ดีมันก็จะไหลซึมออก
แต่ว่าทำน้ำพุได้นะอ่างเนี้ย
เขาน้ำอุ่นได้เหรอ
ทำน้ำพุได้ทำน้ำพุได้
<laughs> อันนี้รีวิวหน่อย โอ้โหเขารู้สึกเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนจะกลับเนี่ย มึงก็มาถ่าย ไอตอนมึงมา มึงก็ไม่ถ่ายไอ้นี่ตอนที่น้ำมันเต็มๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ย ของเขาสวยๆมึงไปซื้อสไลด์มาตีไป
ให้อูรีวิว
ไปไปเดี๋ยวไปเก็บของก่อน
โอเคค่ะ
เดี๋ยวคืนนี้ยาวไกล
สัมภาษณ์แล้วนะคะ สัมภาษณ์กลุ่มที่สองโอ้อาจารย์ฟุกประตูแดง ขอสอบถามความรู้สึกเมื่อคืนหน่อยค่ะว่า
เมา
<laughs> กี่ดอก <laughs> ได้กี่ดอก มาดูครอบครัวที่สองครอบครัวที่สามครอบครัวที่สองครอบครัวที่สามรีวิวเตียงนอนเมื่อคืนหน่อยค่ะ เราจะทำรีวิวเตียงนอนเมื่อคืนหน่อยค่ะ
ก็ดีค่ะ
ได้ กี่ครั้งสองครั้งสามครั้ง <laughs> ไม่ได้เลยค่ะ
อืม ไม่ได้เลยค่ะ
บ้านนี้อุ๊ยไปรับเด็กอ้วนมาแล้ว รีวิวเตียงนอนเมื่อคืนหน่อยค่ะได้กี่ดอก
เมื่อคืน เต็นท์สั่นอยู่
เป็นวัน
อ่า
โอ้ยอยู่เต้นก็สั่นเหมือนผีเข้าเลย
สั่น
ได้เป่าเทียนไหมคะ ได้เป่าเทียน
ไม่เป่า
ไม่เป่า
เต็นท์มาสั่นเฉย
เทียนมาใส่เฉยๆล้มเลย
ลมมันแรง
อันนั้นอ่างของคุณซ้ายอ่างของนี่ไปแอบดูดีกว่า9 โมงแล้วยังไม่ลุกอีกเหรอ
เสร็จแล้ว
เอ้ย เตียงสั่นไหมเนี่ย ไม่เป่าเทียนเหมือนเขาเหรอ
สัมภาษณ์อะไรวะ
สัมภาษณ์ความรู้สึกเมื่อคืนค่ะ
แกงเขาไม่ได้สั่นแรงหรอก
นอนเตียงเดียวกันหรือเปล่า
คนละเตียง
อ๋อโอเค เชื่อได้ เพราะว่าผ้าห่มแยกคนละเตียง <laughs> ได้ อันนี้เป็นอ่าง โอ้โห มีหลายรูมาก ดูนะคะ หลายรูมากเลย โอเค วันนี้ไม่พูดอะไรเยอะแล้ว พูดแค่นี้ เดี๋ยวเราไปดูทริปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย